จุกๆ ฟินๆ อิ่มๆ กันอีกแล้วนะครับกับผลงานเมื่อวานนี้สำหรับหน้าช่องที่ผมบาสเทพบอลวางไว้ให้นะครับก็มา 2 หลุด 1 นะครับอยู่ในทิศทางที่ดีครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างบริสตอลซิตี้แล้วก็กาลาตาสลายครับมีหลุดพระป่าเพียงทีมเดียวคือเชลบอนเท่านั้นนะครับโดยรวมแล้วอยู่ในทิศทางที่ดีอย่างที่บอกไปครับใครที่ตามไปนะครับตามบาสเทพบอลไปขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆครับเมื่อวานนี้ก็ผลงานสดชื่นครับที่มากกว่านั้นในครอบครัวเราสดชื่นยิ่งกว่าครับฟินๆจุกๆกันเหมือนเดิมกับแนวทางที่วางไว้ตลอดทั้งวันทั้งคืนครับอย่างช่วงหัวค่ำก็ BG ปทุมไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับตัวเน้น VIP ของผมครับแล้วก็แนวทางที่วางไว้ให้ตลอดทั้งคืนครับก็ตามนี้เลยในครอบครัว VIP ของเทพบอลของพวกเราครับยินดีกับพี่ๆสมาชิกในครอบครัวทุกๆท่านด้วยนะครับพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวอยู่แล้วยินดีด้วยจริงๆครับส่วนใครที่ยังไม่อยู่ในครอบครัว VIP ของเทพบอลของพวกเราและอยากสัมผัสความฟินก่อนใครในทุกๆวันรับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครครับจิ้มเข้ามาใต้รูปโปรไฟล์ของผมได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับจิ้มเข้ามาฟรีเป็นเพื่อนกันนะครับคุณจะได้รับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้กันนะครับก็เพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับในแอปพลิเคชันสีเขียวนะครับเป็นเพื่อนกันครับครอบครัวของผมมั่นคงปลอดภัย 100% อย่างแน่นอนครับอยู่ที่ไหนไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยไว้ใจไม่ได้มาอยู่กับผมมาอยู่กับบาสเทพบอลครับแค่เพิ่มมาเป็นเพื่อนกันฝากกันไว้ค่ำคืนวันนี้ครับตัวผมบาสเทพบอลสวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านด้วย FC หน้าช่อง FC ในครอบครัวเทพบอลนะครับแล้วก็ FC ในสปอนเซอร์ใหญ่ทุกๆคนเลยนะครับกับค่ำคืนวันนี้ครับค่ำคืนวันเสาร์ที่15 มีนาคม 2568 กับค่ำคืนวันนี้ฟุตบอลน่าสนใจหลายรายการหลายลีกเลยทีเดียวตัวผมในช่องนี้จัดมาให้เหมือนเดิมครับสำหรับ3ทีมนะครับ ที่น่าเอาไปแยกเน้นใส่หนักในค่ำคืนวันนี้กันนะครับย้ำว่าแยกเน้นรับประกันผลกำไรอย่างแน่นอนนะครับตัวผมบาสเทพบอลจัดมาแล้วจะเป็นทีมไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับคู่แรกนะครับก็ไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับไปที่เอติฮัดสเตเดียมครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะเปิดบ้านต้อนรับกันมีทางด้านของไบรตันนะครับคู่นี้ก่อนเกมครับแมนซิตี้อันดับที่ 5 ของตารางส่วนไบรตันอันดับที่ 7 ของตารางพรีเมียร์ลีกในตอนนี้ครับคิกออฟกันเวลา 4 ทุ่มตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะยิ้มกันได้นะครับเคยเจอกันเป็นหนล่าสุดนะครับเป็นไบรตันเปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้ในเกมแรกของฤดูกาลนี้มาก่อนนะครับ2-1นะครับส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับชนะ 2 แพ้ 3 เกมครับใน 5 นัดหลังสุดส่วนไบรตันดีกว่าครับใน 5 นัดหลังเอาชนะคู่แข่ง 4 เกมเสมอ 1 เกมถือว่ามีฟอร์มที่ดีมากๆในตอนนี้นะครับว่าความพร้อมก่อนเกมวันนี้ครับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็ขาดกองหลังเยอะนะครับวันนี้อาคันยี่ครับจอห์นสโตนนาธานอาเก้เจ็บทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีกองกลางอย่างโรดี้ที่เจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้วครับนอกนั้นเป๊ปกวาร์ดิโอล่าก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับก็นำโดยพวกเออร์ลิงฮาแลนด์โอมามามุดนะครับเควินเดอะบอยอยู่กันครบในค่ำคืนวันนี้นะครับส่วน ไบรตันทีมเยือนครับก็มีตัวเล่นบาดเจ็บเยอะพอสมควรเช่นเดียวกันนะครับก็ประตูก็เจสันสติลครับกองหลังก็ฮูริโอนะครับเฟนมันนะครับแล้วอูรูอีดังครับที่มีการบาดเจ็บนะครับกองกลางก็เจมินเนอร์ครับแล้วก็คาริโอกูนะครับมีการบาดเจ็บทั้งหมดนอกนั้นกุนซือพวกเขาก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามก็นำโดยพวกมิโตมะนะครับเดนนี่เวลเบกตัวเก่านะครับก็พร้อมลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้นะครับผมแปลกหน่อยนะครับอยากให้เลือกเชียร์ด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านครับได้เปรียบเสียงเชียร์จากแฟนบอลนะครับแต่มันแปลกหน่อยเพราะวันไบรตันช่วงนี้มีฟอร์มที่ดีมากๆครับไม่แพ้ใครมาหลายเกมแล้วแมนซิตี้แพ้เยอะกว่าด้วยซ้ำไปครับแต่ให้สังเกตดีๆนะครับเปรียบเทียบกันกับเกมที่เขาเจอกับนิวคาสเซิลเมื่อตอนสัปดาห์นั้นแมนซิตี้กดดันแบบนี้แต่สุดท้ายทำผลงานได้ดีผมคิดว่าวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยนะครับเกมรุกอยู่กันครบถึงจะขาดกองหลังก็เถอะนะครับแต่ผมมองว่าไบรตันเกมเยือนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมคิดว่าวันนี้อย่างน้อยนะครับซิตี้จะเฉือนได้อย่างน้อย1ประตูหรือไม่แน่ถล่ม 2-3 ประตูเลยฟุตบอลเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับผมคิดว่าไบรตันฟอร์มดีนะครับแต่สู้ซิตี้ไม่ได้ในบ้านถ้าเกิดว่าพวกเขามุ่งมั่นตั้งใจเพราะเหลือถ้วยพรีเมียร์ลีกถ้วยเดียวแล้วนะครับผมคิดว่าพวกเขาจะทำได้ นะครับลุ้นพื้นที่ top four ต่อไปสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้นะครับเลือกเชียร์ซิตี้จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ คู่ที่2นะครับก็มากันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างนะครับก็เป็นทางด้านของยูเนียนเบอร์ลินครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกครับก่อนเกมยูเนียนเบอร์ลินอันดับ 14 ของตารางครับส่วนบาเยิร์นอันดับที่ 1 ของตารางบุนเดสลีกาในตอนนี้ครับคู่นี้คิกออฟเวลา 21:30 น.ครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองครับบาเยิร์นบุกมาได้เปรียบครับบังคับชนะ 2 ประตูขึ้นไปกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับ1ประตูคือหูแหว่งนะครับเคยเจอกันเป็นหนล่าสุดเป็นนัดแรกในฤดูกาลนี้ครับก็บาเยิร์นเอาชนะยูเนียนเบอร์ลินมา3-0ครับแมตช์แรกที่เจอกันมานะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านยูเนียนเบอร์ลินครับชนะ2แพ้3เกมนะครับใน5นัดหลังสุดของพวกเขาส่วนบาเยิร์นครับชนะ4นะครับแล้วก็แพ้1เกมถือว่ามีฟอร์มที่ดีครับใน5นัดหลังสุดของพวกเขานะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับเจ้าบ้านนะครับยูเนียนเบอร์ลินจะขาดครับออกเบมูเดียนะครับที่มีการบาดเจ็บครับโรเบิร์ตสคอปนะครับที่มีการบาดเจ็บนอกนั้นกุนซือพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนของนะครับแวงซองกอมบานีครับบาเยิร์นมิวนิกครับจะขาดตัวแบนก็ชาวปาดินยาครับที่ติดโทษแบนและตัวเจ็บก็มานูเอลนอยเออร์นะครับทาเล็กบักมันนะครับแล้วก็พาโบวิดนะครับ3ตัวที่มีการบาดเจ็บตรงนั้นแวงซองกอมบานีก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเช่นเดียวกันนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันครับมองบาเยิร์นมิวนิกทีมเยือนได้เลยนะครับคงเส้นคงวาเหลือเกินครับฟอร์มช่วงนี้นะครับและมีฟอร์มที่ดีด้วยนะครับกำลังไล่ล่าแชมป์เต็มตัวนะครับกำลังทิ้งห่างทางด้านเลเวอร์คูเซ่นอยู่นะครับฤดูกาลนี้ฟอร์มดีจริงๆครับยูเนียนเบอร์ลินฟอร์มไม่ได้เรื่องนะครับถึงจะเล่นในบ้านตัวเองได้เปรียบเสียงเชียร์ได้เปรียบที่เล่นในบ้านตัวเองผมมองแล้วศักยภาพทีมตัวผู้เล่นสู้บาเยิร์นไม่ได้นะครับวันนี้1ประตูมาไวไหลลูก2แน่เต็มที่แค่หูแหว่งครับสำหรับบาเยิร์นปิดประตูแพ้ปิดประตูเสมอชนะได้แน่นอนอยู่ที่จะถึงไม่ถึงเท่านั้นนะครับมองบาเยิร์นได้เลยครับจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง คู่ที่3นะครับก็มากันที่ศึกกันโชซีอาอิตาลีกันบ้างนะครับไปที่ซานซีโร่ครับเอซีมิลานครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของโคโมครับคู่นี้ก่อนเกมนะครับเอซีมิลานอันดับที่ 9 ของตารางส่วนโคโมอันดับ 14 ของตารางกันโชในตอนนี้ครับคู่นี้คิกออฟกันเวลาเที่ยงคืนตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองครับมิลานได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะได้เฮครับเคยเจอกันเป็นหนล่าสุดครับเป็นนัดแรกในฤดูกาลนี้ครับเป็นโคโมเปิดบ้านพ่ายกับมิลานมา1-2ครับแมตช์ล่าสุดที่เจอกันมานะครับส่วนฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับเอซีมิลานเจ้าบ้านครับ5นัดหลังไม่ค่อยดีครับชนะ1แพ้3เสมอ1เกมถือว่ามีฟอร์มที่ drop ลงมาพอสมควรในตอนนี้นะครับส่วนโคโม่ครับชนะ2แพ้2เสมอ1ก็ถือว่ามีฟอร์มอยู่ในระดับกลางๆนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับทางด้านเจ้าบ้านเอซีมิลานจะขาดตัวเดียวครับเอเมสันโรโยครับที่มีอาการบาดเจ็บนอกนั้นกุนซือพร้อมจัดชุดใหญ่ชุดเต็มลงสนามเลยสำหรับเอซีมิลานในค่ำคืนวันนี้นะครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนครับอย่างโคโม่ครับก็ของเชฟฟาบิกัสวันนี้จะขาด2ตัวครับก็เจกี้โรเบโตครับและอีบันอาโซเน่นะครับที่มีอาการบาดเจ็บนอกนั้นพร้อมจัดชุดใหญ่ชุดเต็มลงสนามเช่นเดียวกันนะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันครับในคู่นี้อยากให้มองทางด้านของเอซีมิลานเจ้าบ้านนะครับวันนี้ได้เปรียบทุกอย่างครับสภาพตัวผู้เล่นครับวันนี้พร้อมสุดๆนะครับเล่นในบ้านของตัวเองด้วยนะครับแล้วก็แรงเชียร์จากแฟนบอลนะครับศักยภาพทีมตัวผู้เล่นดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมคิดว่าเอซีมิลานต้องการพื้นที่ยุโรปยังไงต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับผมคิดว่าพวกเขาจะทำได้อย่างน้อย1ประตูแน่นอนครับวันนี้ปิดประตูเสมอปิดประตูแพ้ได้เลยนะครับผมคิดว่าพวกเขาจะทำได้วันนี้เลือกเชียร์ทางด้านของเอซีมิลานจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ สรุปแนวทาง 3 ทีมที่น่าเลือกเชียร์ในค่ำคืนวันนี้ของผมบาสเทพบอลครับเลือกเชียร์ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็เอซีมิลานครับเป็น 3 ทีมที่น่าเลือกเชียร์ที่สุดแล้วในค่ำคืนวันนี้ของผมบาสเทพบอลครับสุดท้ายก็ฝากไว้เหมือนเดิมครับแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลของผมบาสเทพบอลที่กับพี่ๆ FC ทุกๆวันนะครับผมให้ด้วยข้อมูลฟุตบอลนะครับเหตุผลของฟุตบอลเรามีและความน่าจะเป็นของเกมนั้นที่เราให้กันนะครับไม่ใช่เปิดคลิปมาไม่มีข้อมูลแบบนั้นผมไม่ทำอันนี้ผมให้ด้วยนะครับเหตุผลฟุตบอลและความน่าจะเป็นจริงๆจะมาไม่มาอีกหนึ่งเรื่องอันนั้นคือเรื่องผลสกอร์ของฟุตบอลในแต่ละเกมนะครับฝากไว้ด้วยอันนี้คือความน่าจะเป็นที่สุดแล้วนะครับและฝากกันไว้ครับพี่น้องท่านไหนครับที่ยังไม่มีครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่นะครับยินดีต้อนรับทุกๆวันจริงๆจิ้มเข้ามาเลยครับเป็นเพื่อนกันเปิดใจเท่านั้นคุณได้รับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครในทุกๆวันครับที่สำคัญมันฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วฝากไว้เหมือนเดิมครอบครัวของผมนะครับมั่นคงปลอดภัย 100% อย่างแน่นอนมีปัญหาอะไรผมจัดการให้ทุกกรณีนะครับฝากกันไว้ครับค่ำคืนวันนี้ขอให้ FC บาสเทพบอลทุกท่านโชคดีพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ